สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนหมายเลข111ครับผมอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับ วันที่ 26 ธันวาคม 2563 ครับ OLA Channel ได้ผ่านมาเยือนครับ ก็เลยจะถ่ายวิดีโอมาฝากทุกท่านครับ ช่วง อุโมงค์ทางลอดสี่แยกวังสีสูบนะครับ รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ สะพานข้ามแม่น้ำน่านครับ ไม่แน่ใจว่า อุโมงค์เปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณอุโมงค์กันครับ สะพานลอยครับเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ ยกขึ้นติดตั้งแล้วครับ ข้างบนยังเห็น งานยังไม่เรียบร้อยนะครับ ข้างบนนะครับ บริเวณ วงเวียนข้างบนนะครับ แต่ข้างล่างนี่ก็คือเรียบร้อยครับ อุโมงค์ไม่ยาวมาก แต่ว่าก็ตกแต่งได้สวยงามพอสมควรนะครับ กว้างขวางครับ ด้านนี้กำลังติดตั้ง โครงสร้างเหล็กของสะพานลอยอยู่ครับ เดี๋ยวยังไงเรากลับมารับชมกันอีกด้านหนึ่งนะครับ กลับมารับชมกันอีกด้านหนึ่งครับของอุโมงค์ครับ ฝั่งขาล่องครับผม สะพานลอยก็เป็นโครงสร้างเหล็กครับ ยกข้ามผ่านถนนหมายเลข11นะครับ แต่ว่าแนวระเบียงของทางขึ้นเนี่ยยังไม่เรียบร้อยครับ สองเลนฝั่งละ2เลนครับพร้อมไหลทางกว้างครับกว้างมากด้วยครับ ดูดีสวยงามครับแข็งแรงกว้างขวางครับ เดี๋ยวเราวนไปดูด้านบนกันนะครับของวงเวียนครับ เราต้องลอดใต้สะพานบริเวณนี้ครับ เสียงลังโฟมออดออดแอดแอดนะครับ นี่คือสะพาน ข้ามแม่น้ำน่านนะครับ เดี๋ยวเราวนกลับขึ้นไปดูด้านบนของวงเวียนกันครับ สะพานลอยยังไม่เรียบร้อยครับ ด้านนี้คือด้านที่เป็นขาขึ้นนะครับ มุ่งหน้าอำเภอเด่นชัยครับ วนรถมาเพื่อพาทุกท่านมาดูด้านบนครับ มีป้าย แล้วก็ซุ้มสวยงามครับบริเวณนี้จะขึ้นเนินนิดนึงครับ ขึ้นเนิน ขึ้นมาก็จะเจอวงเวียน3 เลนเลยครับผม ด้านบนก็ตรงกลางก็ยังไม่ได้ปลูกหญ้าครับ ด้านซ้ายมือคือฝั่งขาเข้าตัวเมืองอุตรดิตถ์นะครับ งานโครงสร้างหลักก็เสร็จแล้วครับ เหลืองานปรับแต่งภูมิทัศน์นะครับ บริเวณตัววงเวียนครับผม ส่วนด้านนี้ครับ ถ้า เบี่ยงซ้ายไปก็จะไปเขื่อนสิริกิติ์ครับ หมายเลขถนนหมายเลข1045นะครับ เราก็เบี่ยง ซ้าย ลงขาล่องครับของถนนหมายเลข11ครับ มุ่งหน้า จังหวัดพิษณุโลกครับผม ด้านนี้ก็ย้อนแสงนะครับ ขับรถลงทิศใต้ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับ พามาดูพามาชมครับ อีกหนึ่งโครงการพัฒนาเส้นทางคมนาคมครับ โครงสร้างพื้นฐานครับ อุโมงค์ทางลอด สี่แยกวังสีสูบครับ อำเภอเมืองจังหวัด Uttaradit นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ